มีโกงอยู่แล้ว
โอ้ย
เออ
พ่อหมอ ต้องอยู่ด้วยกันสองต่อสองจริงๆเหรอจ๊ะ
องค์หญิง
โอ้ย
องค์หญิงไม่ต้องกลัวหรอกพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวกระหม่อมจะรักษาให้หายเลย แต่ว่าการที่เป็นหมอที่ดีเนี่ย
จ้ะ
มันต้องถามอาการคนไข้ซะก่อน ว่าคนไข้เนี่ยที่บ่นว่าเจ็บว่าปวดเนี่ย มันปวดแบบว่าจี๊ดจี๊ดหรือว่าปวดแบบตุ๊บๆจ๊ะ
โอ้ยทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บเลยแหละจ้าพ่อหมอ
โอ้โห ถ้าปวดคู่แบบนี้ รักษาธรรมดาคงไม่ได้ เห็นทีหมอคงต้องฉีดแล้วล่ะ
ฮะ ต้องต้องฉีดด้วยเหรอ
ใช่เลย
ตายแล้วแล้วนี่เข็มพ่อหมอน่ะสะอาดหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ย เข็มหมอน่ะสะอาด สมัยนี้นะ เขาแพ็คไว้เป็นถุงๆเลย พอใช้เสร็จเขาก็ทิ้งเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
ทิ้ง
หญิงว่าหญิงยังไม่มั่นใจถ้าอย่างนั้นน่ะเอาเข็มไปลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหม
เข็มหมอสะอาดไม่ต้องห่วง
สะอาดจริงๆนะ
องค์หญิงตั้งใจ เดี๋ยวกระหม่อมขวัญชัยจะรักษาเอง
จ้ะ
โอมพระคุณท่านหลวงตา
โอ้ย
ขวัญชัยจะรักษาองค์หญิงเพชรลา ถ้าหากว่าขวัญชัยมีบุญที่จะได้องค์หญิงเพชรลาเป็นคู่ครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้ ให้องค์หญิงหายด้วยเถิด สาธุ
โอ้ยพ่อหมอ ไวๆหน่อยนะ หญิงทนไม่ไหวแล้ว อะไรจ้ะ
โอเพชรเอ๋ย เพชรลาง
หมอเชื่อได้ไหมเนี่ย
การที่เป็นหมอ รักษา
จ้ะ
ไม่เคยมียาเลยสักสิ่ง
จริงเหรอ
ทั้งยาหมอ ยาหมู ที่ไม่เคยรู้เคยเรียน มาอวดตน ว่าเราเป็นเซียน
โอ้ย
พอรักมันเวียน เข้าสิง
ตายแล้ว
ต้องกลายเป็นหมอ แอบอ้าง เพราะอยากได้นาง แอบอิง
พ่อหมอ นี่จะรักษาได้หรือยังเนี่ยฮะ
ไม่ต้องกลัวหมอหรอก
กลัว
ไม่ต้องกลัวนะ เจอคนไข้ทุกระดับ
พ่อ หมอ คะ หมอคะ
ตาย หมอใจจะวาย
ทำไม
พอเจอเด็กเรียกหมอคะหมอขาแล้วอ่อนแล้วทวยเลย
จงช่วยรักษาหญิงหน่อยช่วยหยิบเอาพิษของงูไปปล่อยเพราะมันปวดอ้อยปวดเอียง
แม่ปวดต้องแก้มใช่ไหม
ตรงเนื้อ แหลงใช่ขมอ
งั้นจงนั่งเบียงเอียงคอ
เอียงด้วยเหรอ
จงเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษาอย่างอื่นเห็นทีไม่ถูก
จ้า โอ้ย
ต้องเอาจมูกเข้าไปใส่
อุ้ย
อย่าอย่าปัดป้องหมอ เนี่ยมันดื้ออ่ะ
อุ้ย มาจูบฉัน ทำไม
งั้นปล่อยให้ตายนะแม่หญิง ไม่รักษาแล้วไม่ต้อง
เอ้า
ไปเลย
พ่อหมอ โถตายแล้ว เจอหมอขี้งอนซะด้วย พ่อหมอ ถ้าไม่รักษาน่ะแล้วจะหายได้ยังไงล่ะจ๊ะ
คนไข้ดื้อ หมอไม่รักษาแล้วไปเลยปวดปวดให้ตายไปเลย
โอ๊ยตายแล้วอ่ะอ่ะยอมก็ได้จะทำอะไรน่ะยอมหมดแล้ว
พูดอีกเที่ยวดิ
ยอมหมดแล้วจ้านะจ๊ะหมอจ๋า
พูดเองนะห้ามขัดขืนหมอนะ อะไร เดี๋ยวรักษาให้นั่งเฉยๆ
พ่อหมอ
กูเริ่มจะเขินคนไข้แล้ว
เป็นอะไรแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
รักษาอย่างอื่นเห็นที่ไม่ถูกต้องเอาจมูก
หมอ
ทำไมอ่ะ จะรักษาไหม ฝากไปถึงเจ้าภาพไลฟ์สดให้เล่นเรื่องนี้บ่อยๆนะ มันมีแรงกระชุ่มกระชวยใจ อย่า ถ้าไม่จูบนะแม่หญิง รักษาอย่างอื่นเห็นที่ไม่ถูกพี่ต้องเอาจมูกเข้าไปใส่ บอกเจ้าคนดี อย่ามาขัดใจเดี๋ยวปล่อยให้ตายนะแม่หญิง
โอ้ยยอมแล้วจ้า
มาให้พี่จูบเถิดเพชรลานี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
อายอเขาหน่อย
งั้นจูบอีกนิด
โอ้ย
จูบอีกนิด
ไม่หายไป ปลิดเอาไปทิ้ง จมูกพ่อหมอ เขาช่าง วิเศษ เรื่องจูบเขา เด็ด จริงๆ
โอ้เพียง
โอ้ย
หายไหม
หายแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่
สร้างความดีใจกับเพชรรา
หม่อมฉันหายแล้วเพคะ
ร้องเรียกพระบิดาพระมารดา
เป็นยังไงลูก หม่อมฉันหายแล้วเพคะ
อุ๊ย
หายแล้ว
หายแล้วเหรอลูก
เป็นบุญหม่อมฉันไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเพคะ เป็นบุญเหลือเกินแล้วลูก แม่ดีใจจริงๆเลยเพคะ
ดีจังเลยลูกพ่อ
หม่อมฉันหายแล้วเพคะเสด็จพ่อ
หายแล้ว
ขวัญใจ
พ่อนี่โล่งอกไปที
หายแล้ว
หายแล้ว
อ้าว ยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลย ขอเดชะพระองค์ท่าน แล้วกระหม่อมฉันก็มีวิชาเหมือนกัน องค์หญิงหายแล้ว และในเมืองนี่พอจะมีใครเจ็บใครปวดอะไรตรงไหนอีกไหมพระเจ้าค่ะ
เสียใจด้วยพ่อหนุ่ม ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อืม
โอ๊ย
เฮ้ยโอ้โหเสด็จแม่
เสด็จแม่
โอ๊ยเจ้าพี่ หม่อมฉันปวดเหลือเกินเพคะ
ปวด ปวดแบบลูกหรือเปล่า แล้วปวดอะไร
ปวดฟันเนี่ย
โอ้โห เห็นหมอหนุ่มก็หน่อยปวดฟัน อยู่เฉยๆเลย เดี๋ยวฉันอุดให้
ไว้
เสด็จพ่อ
พี่น่าเกลียดพูดจา
เสด็จพ่ออุดไม่ได้หรอกพี่ค่ะ
ทำไมลูก
ให้ตาเชนอุดให้แทน
ไม่ได้ตีตายเลยไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
นั่งเฉยๆที่ลูก นี่ พนม ขอบใจนะ ที่รักษาลูกสาวของเราให้หายได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เดินทางกลับเมืองปลอดภัยทั้งสองคนกันละกัน
อ่าเดี๋ยวก่อนพุทธเจ้าค่ะ
ทูลลาเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ทูลไปไหนน่ะทวงสัญญาก่อนสิ
ทวงสัญญา
พระองค์บอกว่ารักษาหายแล้วจะให้ภรรยาเป็นคู่ครองตอนนี้กระหม่อมรักษาหายแล้วนะพุทธเจ้าค่ะ
พระเจีย
เพคะ
เห็นที่ว่าพ่อน่ะจะต้องทำตามสัญญาที่ให้กับพ่อหมอเขาไว้แล้วล่ะลูก เจ้าน่ะไปอยู่กับเขาแล้ว อย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าดื้อนะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อ
แม่น่ะ ขอให้ชีวิตคู่ของของลูกมีความสุขมากๆแต่ถ้าหากว่า อยู่ไม่ได้ก็กลับมาบ้านเมืองเรานะลูกพ่อกับแม่รอนะจ๊ะ
ขอพระทัยนะเพคะเสด็จแม่อย่าทรงเป็นห่วงหม่อมฉันเลยเพคะ
โชคดีนะลูกนะเฮ้ย
ฝากลูกสาวเราด้วยนะ
พักก่อน
พระเจ้าค่ะไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ เพชรรา
พี่ฝากเสียพ่อเสียแม่ด้วยนะ
ได้ครับพี่นาง เจ้าไปกับพี่
นะคะ
เว้นไว้แต่ดาวกับเดือน เจ้าอยากได้แล้วให้บอกพี่ แล้วพี่จะหามาให้
ขอบพระทัยนะเบคะ
เออเออ ขวัญชัยถ้าอย่างนั้นเราขวัญเมืองแยกทางกับเพื่อนตรงนี้เลยแล้วกันนะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนสิขวัญเมือง ทำไมไม่ไปอยู่งานแต่งงานเราก่อนล่ะ
นี่เราก็ติดธุระจะต้องรีบกลับประจันตคามอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่อยากมาเป็นก้างขวางคอข้าวใหม่ปลามันเราลาแล้วกันนะเพื่อนนะ
เพชรรา
เดี๋ยวก่อนไหมคะเจ้าพี่ขวัญเมือง มาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันสิเบคะไปด้วยกันเถอะนะเบคะ
นี่ถ้าเพชรราไม่ชวนพี่ถึงประตูเมืองแล้วเนี่ยเอาไปไปด้วยก่อนก็ได้ไปด้วยก่อนก็ได้
และแล้วพระราชธิดา
ไปจ้ะ
ร่วมเดินทางนี่ไม่มีคู่เนี่ย
ไอ้ยกโสดเลย
เหตุการณ์ในท้อง